สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
ที่กำลังรอคอยรถเก๋งราคาเบาๆไปใช้กันนะคะ ในวันนี้ค่ะ JK มานำเสนอให้ชมแล้วนะคะ คันนี้ราคาเพียง 22,900 บาทค่ะ Nissan sunny super saloon นะคะ เป็นรถยนต์ปี 2000 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์ไม่เย็นค่ะ รถขับได้ปกตินะคะ สีไม่สวยเน้นไปตามสภาพนะคะ ภาษีพรบปี 67 มีเล่มเอกสารให้ครบพร้อมโอนค่ะ 22,900 บาทนะคะ เกียร์ออโต้เบาะหนังนะคะ ไปเก็บงานนิดหน่อยค่ะทุกท่านเก็บงานเรื่องแอร์นะคะ ไปทำแอร์ไล่ระบบกันใหม่ค่ะ แล้วก็เก็บสีเล็กน้อยนะคะ หรือจะขี่แบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะรถวิ่งได้ปกตินะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปพิกัดดูรถได้แถวรามอินทราโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ และควรไปดูตัวจริงก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ admin ขอลาไปก่อนเช่นกัน สวัสดีค่ะ